พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวพระราชดำริต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริ พร้อมทั้งตั้งศูนย์อำนวยการใหญ่ โดยมีหน้าที่ควบคุมและประสานงานการปฏิบัติหน้าที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกด้าน หนึ่งในหัวใจสำคัญของโครงการจิตอาสาพระราชทาน คือศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 บางเขน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานที่ดิน เนื้อที่ 232 ไร่ โดยเริ่มพัฒนาและดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ซึ่งได้รวบรวมองค์ความรู้เพื่อเป็นแหล่งศึกษาหาข้อมูล จากการส่งงานและโครงการพระราชดำริในพื้นที่ทั่วประเทศให้แก่ประชาชนที่สนใจโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ด้วยการอบรมทั้งด้านทฤษฎีและวิธีปฏิบัติ โดยผ่านการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม เพื่อให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน รวมทั้งสามารถเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติและสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที
เอาไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ให้เหมาะสมกับกาลเทศะ เอาไปต่อยอด จาก สภาพ จริง เอาความรู้นี้ไปประยุกต์แก้ไข ดี เพราะเราต้องเอาของที่เรียนรู้นี้ไปใช้ หรือแม้เมื่อมีอุบัติภัย มีภัยธรรมชาติ หรือมี งานที่จะต้องดูแล เช่น คนที่ด้อยโอกาส คนจน คนเดือดร้อน หรือชุมชนต่างๆ ในบ้านของเราเอง พื้นที่ของเราเอง ก็ต้องการคนที่นึกถึงส่วนรวม
สำหรับผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมและผู้ที่ลงทะเบียนเป็นจิตอาสา จะได้รับผ้าพันคอและหมวกพระราชทานในทุกหลักสูตรที่ฝึกอบรมด้วย ทั้งหมดนี้คือพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานให้แก่ปวงชนชาวไทย ในการปลูกฝังให้เป็นจิตอาสา มีส่วนร่วมในการทำความดีทำด้วยหัวใจไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศชาติ ให้เจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบไป